วันนี้เป็นคำถามจากน้องสุภัสสรนะคะ make กับ do ใช้ต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอายเองค่ะ จากช่องเรียนเหอะอยากสอนค่ะอายจะมาสอนภาษาอังกฤษแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูความต่างของคำว่า make กับคำว่า do กันนะคะ หลักการคร่าวๆเลยนะคะ คือ make จะใช้กับอะไรที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนคำว่า do นะคะ มักจะใช้กับพวกงานหน้าที่กิจวัตรต่างๆ ค่ะ งั้นเรามาดูเป็นหมวดหมวดกันไปเลยนะคะ ว่าอันไหนใช้ do อันไหนใช้ make ค่ะ มาที่หมวดแรกนะคะ คือหมวดงานบ้านค่ะ หมวดงานบ้านเราจะใช้เป็น do เป็นหลักเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น do the housework ทำงานบ้าน do laundry ซักผ้า do the dishes ล้างจาน do the cleaning ทำความสะอาดค่ะ จะมีอันนึงค่ะที่ใช้ make ค่ะ ก็คือ make the bed ก็คือการจัดเตียงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมวดการเรียนการทำงานค่ะ หมวดนี้เราก็มักจะใช้ do เช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่น do your homework ทำการบ้าน do your job ทำงาน หรือว่า do the math คำนวณนั่นเองค่ะ หมวดเกี่ยวกับร่างกายนะคะ เราก็จะใช้ do ค่ะ ตัวอย่างเช่น do my hair ทำผม do my nails ทำเล็บ do my makeup แต่งหน้า หรือว่า do some exercise ออกกำลังกายค่ะ ต่อไปเป็นหมวดอาหารนะคะ หมวดอาหารเนี่ยเราจะใช้เป็น make ค่ะ ตัวอย่างเช่น make breakfast ทำอาหารเช้า make pasta ทำพาสต้า หรือว่า make coffee ชงกาแฟนั่นเองค่ะ หมวดความสัมพันธ์นะคะ เราก็มักจะใช้ make เช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างเช่น make friends ทำความรู้จัก หรือว่า make love มีเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหมวดการสื่อสารทั่วๆไปนะคะ มักจะใช้เป็น make ค่ะ ตัวอย่างเช่น make a noise ส่งเสียง make a joke เล่นมุก make a comment แสดงความเห็น make an appointment ทำนัด นัดหมาย make a reservation จอง make a suggestion แนะนำ make a decision ตัดสินใจ make a mistake ทำพลาด หรือว่าจะเป็น make an excuse แก้ตัวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังใช้ make กับโครงสร้างนี้ด้วยค่ะ make someone จุดจุดจุดตัวอย่างเช่น make me cry ทำให้ฉันร้องไห้ make me happy ทำให้ฉันมีความสุขค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อายกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ